สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ หรือใครทราบลัคนาก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ ดูตามชาร์ตนะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ ก็คุมเนื้อหาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฝั่งชาวราศีสิงห์ก่อนนะ ดูพลังงานไพ่ของชาวสิงห์เป็นยังไงอยู่นะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงอยู่ชาวสิงห์คุณ <laughs> อ้าวยืนคอตกเลย คุณเครียด คุณคิดถึงเขามากมายอ่ะ อืม เขาเป็นคนที่ เอ่อ คุณรักมากมาย คุณแบบ เทิดทูนเขาอะ impress อะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มองเลย คุณไม่มี วันที่จะเลิก รักคนคนนี้ได้เลยอ่ะ คุณเฝ้ารอยืนรอนะคะห้าถ้วยเก้าไม้ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มุมกลับละไพ่มันขึ้นผู้ชายแต่ก็สามารถพลิกกลับไปเป็นดวงของตัวเองนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เหมือนกันแหละค่ะ คุณก็ยืนคอตกเศร้าสร้อยคิดถึงเขาอยู่เนี่ยนะคะก้าวไม้เท้าก็ผูกพันยึดแน่นไม่มีวันเปลี่ยนใจหรอกนะ มีไพ่สามถ้วยความสมบูรณ์ความสุขที่ เขาเคยแบบ รักคุณหรือเคยมีความสุขต่อกันแหละอาจารย์มองไพ่ abundant มันแปลถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะไพ่เฉลิมฉลองและอัศวินถ้วย อ่าเขาดีกับคุณมากมายที่ผ่านมานะเหมือนคุณรู้แหละว่าเวลาอยู่ใกล้ชิดกับเขาคุณมีความสุขขนาดไหน เอ่อเหมือนโลกทั้งโลกนี่มีคุณกับเขาเท่านั้นด้วยซ้ำเวลาอยู่ด้วยกันนะอาจารย์มองความสุขแบบล้นเหลือนะ abundant นะ Knight of Cup อืมนะคะแต่ตอนนี้อาจจะความสัมพันธ์มันนิ่งๆมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องของ มือที่สามอยู่ๆคนเก่าเขาทักมาหรือเปล่าเลยทำให้เหมือนกับทั้งๆที่เขาเลิกไปแล้วแต่ มีปัญหาว่าคนเก่าทักมาคุยก็ได้นะอาจารย์มองอ่ะเรามาดู ฝั่งนั้นของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะ คนของชาวราศีสิงห์ตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ เขาเป็นยังไงเขาคิดยังไง คนคนนั้นนะคะเขาคิดยังไงเหรอเขาเป็นไพ่ พระสังฆราชนะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าก็น่าจะแปลว่าการ ใช้เหตุและผลการมีสตินะคะห้าไม้เท้านะคะเป็นปัญหาของไพ่ที่เกิดความวุ่นวายในใจปัญหาที่จะต้องใช้ สมองหรือใช้ความ มีสติให้มากในการตัดสิน ปัญหานะคะที่จะให้มันแบบ ไม่เขาเรียกว่า ไม่เจ็บปวดของ คนเก่าด้วยแล้วก็คุณด้วยอืมทั้งสองฝั่งอ่ะเขาจะต้องประนีประนอมนะคะอาจารย์มองนะเขาไม่ได้ใช้ความ เขาเรียกว่า ความใจร้ายอ่ะมันไม่น่าจะใช่เขาอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะค่อนข้างค่อย ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรแบบช้าๆแต่มั่นคง นะคะไพ่พระสังฆราชทำอะไรแบบช้าๆแต่มั่นคงก็หมายถึงปัญหาเก่าคนเก่าเขาก็อาจจะยังสงสารยังแบบให้กำลังใจคนเก่าเพื่อจะให้คนเก่าลืมเขาให้ได้ก็ได้ อืมอาจารย์ว่าก็ดีนะอย่างน้อยเขาเป็นคนที่ มีน้ำใจในสิ่งที่ เอ่อเป็นปัญหาเดิมแต่เขาก็ยังมีน้ำใจที่จะเหมือนดูแลให้คนนั้นเข้มแข็งทางจิตใจแล้วค่อยจะมูฟออกมาแล้วเริ่มต้นกับคุณน่ะนะอัศวินถ้วยกับหนึ่งถ้วยอ่ะ อาจารย์มองเขาเป็นประมาณนั้นนะอ่ะเรามาดูไพ่ขยายความเพิ่มเติมว่า จะยังไงต่อไปเขาจะทำยังไงแล้วไพ่จะสรุปออกมายังไงในความสัมพันธ์น่ะตกลงจะชัดเจนจริงไหมจะได้ไปต่อและจะสมหวังกันจริงไหมกับคนคนนี้ของชาวสิงห์นะคะ อืมอ่ะดูไพ่ขึ้นสี่เหรียญ ราชินีเหรียญ ห้าดาบ The Hermit The Magician อ่าถ้าบอกว่าไพ่จะ ออกมาแบบไหนอาจารย์มองสี่เหรียญอาจจะแปลความนิ่งด้วยไพ่เนี่ยยังนิ่งยังต้องใช้เวลา นะคะเพราะว่าการจัดการเนี่ยมันไม่ได้จัดการได้ง่ายๆนะคะห้าดาบอืมนะคะเพราะฉะนั้น ก็เหมือนที่พูดไปแหละเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีคุณธรรมไพ่พระฤาษีไพ่เดอะเมจิก นะคะเป็นคนที่ฉลาด ไหวพริบปฏิภาณดีและเป็นคนอาจจะเชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องของ ศีลธรรมอันดีงามเรื่องอะไรก็ตามที่ จะต้องไม่ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียใจไปไปมากจน เขาเรียกมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้อง ถ้าเขาจะละเลิกกับคนเก่าเนี่ยเขาก็ต้องให้คนเก่าเข้มแข็งก่อน อืมนะคะแต่ถ้าคนเก่ายังเขาเรียกว่า ยังยื้อยังโทรมากวนหรือยังอะไรอยู่เนี่ยเหมือนเขาก็ยังจะต้องกลับไปคุยเพื่อที่จะ ให้คนนั้นน่ะ เข้มแข็งทางจิตใจอาจารย์มองประเด็นนั้นนะ action ก็เลยมองว่าการพัฒนา กับชาวสิงห์อาจจะใช้เวลาอืมขอเพิ่มอีก ขอไพ่ขยายความเพิ่มแม้จะใช้เวลาแล้วตกลงพวกคุณจะสมหวังกันไหม ขอไพ่เปิดเพิ่มนะใครที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็เอาไปเป็น guideline ก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็ถือว่ามาดู แบบสนุกสนุกไปก็แล้วกัน ไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็ อ่าไพ่ราชินีดาบไพ่ Justice ไพ่ Tower ไพ่เจ็ดไม้ อ่านะคะ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่าเรื่องมันยังยื้อๆเขาก็จะต้องเด็ดขาดแล้วจริงๆ เพื่อที่จะให้มันชัดเจน เพื่อที่จะ เอ่อชาวสิงห์จะ ไม่ต้องมาแบบภาวะพะวงอ่ะอาจารย์มองในที่สุดแล้วในเมื่อเขา พยายามประนีประนอมพยายามอธิบายแล้ว แต่ถ้าคนคนนั้นซึ่งอาจจะเลิกกันมานานแล้วอยู่ๆก็ยัง ก็ยังมาแบบยื้อๆอยู่เนี่ยเขาอาจจะต้องใช้ไม้เด็ดในการ จัดการที่จะต้องให้คนนั้นรู้ รู้ในแง่ของการ ที่จะต้องตัดจริงๆอ่ะในการสูญเสีย ที่จะต้องอยู่โดยที่ไม่มีเขานะอาจารย์มองอย่างนั้นนะ อืมในเมื่อเขาพยายามแล้วแต่ แต่ถ้าพยายามแล้วก็ยังไม่เข้มแข็งเขาก็ต้องตัดใจที่จะต้อง ต้องให้มันแบบพังให้มันจบจริงๆ Tower นะคะ Justice เจ็ดไม้เพื่อจะให้อีกฝ่ายต้อง ต้องเข้มแข็งให้ได้นั่นแหละอาจารย์มองประมาณนั้นดูหลังไพ่นะคะแล้วคุณสมหวังกันไหม อ่ะไพ่เก้าเหรียญนะคะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆเลย ไม่ได้ง่ายๆเลยเก้าเหรียญใบนี้ยังเหงาๆเศร้าๆอยู่เลยอ่ะ อืมทำไงดีเนี่ยไพ่ยังเคลียร์ไม่ได้เลยนะชาวสิงห์ อืมรักคุณช่างมาราธอนเหลือเกินเลยเนี่ย <laughs> ความรักอ่ะทั้งทั้งที่ พวกคุณก็รักกันนะอาจารย์มองเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาอ่ะ เออแต่แค่มันเป็นปัญหาสิ่งเดิมๆของอีกฝ่ายที่จัดการไม่ได้ เอาอย่างนี้นะเปิดเพิ่มอีกครั้งนะคะว่าตกลงแล้วชาวสิงห์เนี่ย ควรไปต่อกับคนนี้ หรือควรพออ้าวเรามา เอาตัวเราเป็นตัวตัดสินแล้วแบบนี้ในเมื่อเขาก็ ก็พยายามแล้วทุกอย่างแล้วแต่มันก็ยังเคลียร์ไม่ได้อาจารย์ดูจากหลังไพ่เนี่ย คุณก็ยังเหงาเหงาโดดเดี่ยวเมื่อกี้ได้เก้าเหรียญอ่ะ คุณควรจบหรือไปต่อกับเขา ราชินีดาบ โทษทีค่ะราชินีถ้วยอาจารย์พูดผิดนะ ราชาเหรียญ เก้าถ้วย สิบถ้วยอ่ะคุณควรจบหรือไปต่ออ่ะคุณก็ยังไปต่อค่ะสรุปแล้วอ่ะ อืมแต่ใช้เวลามากนะเพราะฉะนั้นภายในปักนี้อาจจะยังยื้อกันอยู่ ให้ใจเย็นๆให้รอนะคะไพ่บอกให้รอยังรอได้ไพ่ไม่ได้บอกให้จบ อืมก็ยังมั่นคงเนี่ยถึงแม้ว่าลักษณะไพ่นั่งหันหลังให้กันก็แปลว่าเรื่องมันยังไม่เคลียร์แต่แล้วไพ่ที่ตอบโจทย์คุณก็คือสิบถ้วยเก้าถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญที่จะมีโอกาสเริ่มต้นแล้วมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการได้ มันอาจจะใช้เวลามากกว่าสิบห้าวันแน่นอน นะคะอ่าดวงคนมีคู่ประมาณนี้นะเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดขึ้นสิบถ้วยเลยนะคะ ปักนี้น่าจะสมหวังละ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เห็นไหมคะ นกออกจากไข่แปลว่าการเริ่มต้นแล้วมีไพ่เฉลิมฉลอง ว้าว ไพ่หวือหวามาก อันนี้เจอใครปักนี้ก็แปลว่า ปิ๊งกันเลยอ่ะ เออ นะคะ มันรู้สึกแบบได้สัมผัสได้เกิดความรักแบบ รวดเร็วพัฒนาการแบบไม่ต้องแบบ อืม คิดมาก อืม ตัดสินใจได้เลยหนึ่งดาบเห็นไหมเฉลิมฉลอง มีความสุขแน่นอนค่ะ ปักนี้ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะเจอชาวธาตุน้ำด้วย ธาตุน้ำก็มีกรกฎพิจิกมีนหรือชาวมังกรก็ได้นะ อ่า คุณอาจจะเจอแบบนั้นหรือกระทั่งมิถุนก็ได้นะ ก็มีความสุขชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ชาวสิงห์จะเจอ ความสุขสำหรับรักใหม่ๆ คนโสด แล้วก็เป็นรักที่สมหวังนะ ขึ้นสิบเหรียญกับสิบถ้วยอ่ะไม่ธรรมดาเลยและเป็นรักที่ทำให้คุณแบบ อาจจะมีความรู้สึกไม่เคยเจอความรักที่ทำให้ตัวเองซาบซ่านในหัวใจขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย เนี่ย <laughs> คุณอาจจะไม่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน รับรองเลยคนโสดคุณจะเจอแบบที่อาจารย์พูดนี่แหละ อ่า โอเค เรามาดูไพ่คำแนะนำนิดนึง เรียนรู้กัน อืม เอ่อ อะไรก็ตามที่เรายังไม่แน่ใจก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ อันนี้คือความไม่แน่ใจก็ได้ ความกังวลอยู่ก็ได้นะคะ ต้องเรียนรู้ต้องให้เวลาต้องศึกษากันไปนะคะ ไพ่บอกว่า อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นอยู่นี้ จะไม่มีโอกาสก็เหมือนที่อ่านมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ อาจารย์มองว่า หนทางแห่งชีวิตน่ะ ระยะทางอ่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ในที่สุดคุณก็จะสมหวังได้ เมื่อคุณฝ่าฟันกับปัญหา คุณจะไม่ต้องแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไป เนี่ย คุณจะอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของคนที่คุณรัก อืม ขอให้ศึกษากัน ขอให้เรียนรู้กันไปนานหน่อย ถ้าเจอปัญหาอะไรก็สู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วจะสมหวังได้นะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะคะ โอเค เรามาดูไพ่เสริมอีก อ่า ความสุขนะ ความสุขใกล้ๆเนี่ย ยิ้มแบบมีความสุขนี่แหละค่ะ เราก็จะได้แบบนั้น อืม คุณจะไม่เหงาอีกต่อไป คุณจะมีความสุข จะมีลักษณะเหมือน เขาเรียกว่าชีวิตเหมือนลอยอยู่ในห้วงแห่งความสุข ห้วงแห่งความฝันเนาะมนุษย์อวกาศ อืมนะคะ มันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นที่อาจารย์พูดแล้วคุณจะไม่เคยมีความรู้สึกว่า มันตื่นเต้นอะอาจารย์มองประมาณนั้น โอเค เรามาดูอีกจากไพ่ Romance Angel เขาจะรักคุณมากมากขนาดไหน เมื่อคุณได้คนที่ ใช่แล้วเนี่ยเขาจะรักคุณขนาดไหน อยากรู้จัง นี่ไงรักมากถึงขั้นแบบขอแต่งงานละ อืม ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร เขาก็จะเยียวยาดูแลจิตใจของคุณ ทำให้คุณหายเครียดหายกังวล เพราะมีเขาอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะคะ For giving and learning มีอะไรก็ เขาเรียกว่าให้อภัยกันเรียนรู้กันอ่านะคะ ดีที่สุด ชีวิตที่อบอุ่น การครองคู่ wedding นะคะ ขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ